กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับพ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาได้พี่น้องงวดที่แล้วก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆพี่น้องพลาดหลุดพี่น้องบ่มีฮอดสี่ฮอดแปดพี่น้อง ของเขาเป็นสามศูนย์ศูนย์สามของพ่อใจดีเป็นสี่ศูนย์ศูนย์สี่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องก็ถือว่าใกล้เคียงเนาะพี่น้องเนาะ มาแก้ตัวใหม่พี่น้อง วันพุธที่ยี่สิบสี่พี่น้อง นะ วันพุธที่ยี่สิบสี่พี่น้อง ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่แม่นละวันพุธที่ยี่สิบสี่ เดี๋ยวพ่อใจดีสิ ลงวันที่ไว้พี่น้อง ลงวันที่ไว้พี่น้องเพื่อหยังวะติ มันสิลืม <laughs> บ่แม่นหยังพี่น้องมันสิลืมอ่ะก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆอ่าก็ว่ามันมั่นใจคักพี่น้อง บ่ว่าแต่ เอฟ ซี บ่ว่าแต่สมาชิกพ่อใจดีก็หงายหลังคือกันพี่น้อง มากหลาย อ่าพี่น้องมาเบิ่งวันวันพุธ วันพุธพี่น้อง วันพุธ ที่ยี่สิบสี่ วันนี้มีสามตัวให้พร้อมเด้อพี่น้อง มีสามตัวให้พร้อมเด้อชุดเดียวเด้อพี่น้องเด้อมค หกเจ็ด นี่ครับ สามตัวชุดเดียวพี่น้องนะครับสามตัวชุดเดียวพี่น้องพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานเด้อ รู้สึกว่าหลุดพี่น้องหลุดคักหลุดแน่ วันจันทร์เมื่อกี้หลุด ก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆนะครับเนาะ ที่บ่สามารถที่สิพาไป ฮอดดาวอังคารได้เฮาไปฮอดดาวพุธ เฮาได้อยู่แค่ดาวจันทร์ มื้อนี้ไปดาวพุธข้ามดาวอังคารไปเลย พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเฮามาตามต่อกันพี่น้องสู้กันต่อไปพี่น้องอย่าท้อ ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้อง ลาว พัฒนา พ่อ ใจดี นี่พี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องสิมาสร้างสีสันสร้างความบันเทิงสร้างความ ม่วนซื่น มีเฮ มีลุ้น พี่น้อง ถึงว่าสิบ่เข้าก็ได้เสียวพี่น้องนะครับ ต่อไปนี้บ่เอาเสียว บ่เอาได้ลุ้น เอาถืกอย่างเดียวพี่น้องเอาถืกอย่างเดียว บ่ห่วงหยังแล้วพี่น้องห่วงถืกอย่างเดียว นะพี่น้องเนาะ ห่วงถือกอย่างเดียวมื้อนี้วิ่งหยังดูดหยังวะที่พี่น้องเนี่ยครับ งวดที่แล้วพี่น้องพลาดอีหลีพี่น้อง วันจันทร์เมื่อกี้นี่พลาดก็ประทานโทษขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับ ของเขาเป็นสามศูนย์ศูนย์สามพี่น้องบ่คิดว่าเลขมันสิเป่าซ้ำนะ เก้าเก้าก็ได้พี่น้อง นะครับ บ่คิดว่ามันสิเป็นลักษณะนั้นซ้ำ เนาะ สี่บ่มามันก็เป็นสามศูนย์แหละพี่น้องของเฮาเป็นสี่ศูนย์ศูนย์สี่ของเขาสามศูนย์ศูนย์สามก็บ่เป็นหยังพี่น้องสู้กันต่อไป ให้กำลังใจกันไปเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใจดีได้เฮ็ดไว้เรียบร้อยน้อยก็ส่งเรียบร้อย น้อยพิเศษน้อยปกติส่งเรียบร้อยพี่น้องเฮ็ดไว้เรียบร้อยไว้ทาพี่ทาน้องบ่ให้พี่น้องผิดหวังอีกต่อไป มีแต่โศกแต่ไส้มีแต่ความร่ำความรวยถูกกัน ทั้งประเทศพี่น้องเอ้า มาเบิ่งวิ่งหยังพี่น้อง วิ่งหยังวะติวิ่งสายวิ่งสายลูดสายมักเมื่อยพี่น้องนะครับ วิ่ง ลูด วิ่งลูดนะพี่น้อง พี่น้องมักกะจัดเด้อขัดกะผ่านไป นะครับ นะครับ วิ่งลูดสามกับสี่พี่น้องนะครับ หนีได้ก็หนีไป หนีสี่ถ้าผู้ใดหนีสี่แสดงว่าบ่ถึกเด้อพี่น้องเด้อ สามกับสี่พี่น้อง มาแห้งเหลือเกินนะพี่น้องนะ พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านอันนี้เป็นความเชื่อของพ่อใจดีนะเลขสูตรเลขคำนวณ คนเฮาเฮ็ดหยังเฮาก็มีครูบาอาจารย์ เนาะเฮาสิฝืนธรรมชาติก็บ่ได้สิว่าแม่นสิว่าบ่แม่นก็บ่ได้คือกัน นะครับ พูดละ เนาะ เลขออกอยู่เมืองลาวคนบอกอยู่เมืองไทยพี่น้องเนาะครับเนาะมันเป็นลักษณะนั้นเฮาก็เอาเลขคำนวณ เอ่อหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักแสนหลักหมื่นหลักพันแล้วแต่อาจารย์ไผอาจารย์มั่นสูตรไผสูตรมั่นพี่น้อง คำนวณไผคำนวณมั่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมาเบิ่งจับคู่ชุดแรกพี่น้อง จับคู่ชุดแรกของพ่อใจดีนี่ สิฝากพี่ต้นน้อง เป็นชุดแรกที่ถูกตาถูกใจพี่น้องบ่เนาะ สิถูกตาถูกใจพี่น้องบ่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เอามาเบิ่งกันพี่น้อง สามเจ็ดพี่น้อง สามแปดพี่น้อง สามเก้าพี่น้อง นี่คือแนวทางพี่น้อง มันเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมันเป็นแค่แนวทาง นะครับแนวทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง น้องบุญร่วมกันเท่านั้น ความเชื่อจังสิเกิดพี่น้องบุญบ่ร่วมกันความเชื่อจังบ่บ่เกิดได้พี่น้องเฮาทำบุญร่วมกันมาเดินทางมานำกันจังสิเชื่อกันเด้ จังสิซื้อพี่น้อง ผู้ใดมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันแนวทางมีเข้ามีหลุดพี่น้องนะครับเอามาเบิ่งชุดที่สองพ่อใจดี เนาะมีหยังแหน่ให้พี่น้องเบิ่งไปพร้อมกัน นะครับ นะครับ สี่ เจ็ดพี่น้อง สี่แปดพี่น้อง สี่ สี่เก้าพี่น้อง สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทาง พ่อใจดีพี่น้อง บัดนี้เลขสามตัวพ่อใจดีก็สิให้พี่ให้น้องเอาไปตัดเล่นเอาได้พี่น้องเด้อ อันนี้มันเป็นความเชื่อพี่น้องนะ พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่าน นะครับเนาะคือพ่อใจดีบอกให้ฟังนั่นล่ะบ่มีผู้ใดทราบได้บ่มีผู้ใดรู้ได้ แนวทางเป็นแค่ คำนวณ คำนวณขึ้นมาพี่น้อง คำนวณขึ้นมาเพื่อ <coughs> ทดลองพี่น้อง ถูกผิดบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งกันสามตัวพี่น้องรุ่นกันสามตัวมีหยังแน่พี่น้องนะครับ หก หกสี่เก้าพี่น้องนะครับ พี่น้องกับมักกะตัดเอาพี่น้องนะครับบ่มักกะผ่านพี่น้องบ่มีหยังเกิดขึ้น นะครับอันนี้มันเป็นแค่แนวทางเอามาฝากพี่ต้อนน้อง พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากัน นะ นี่แนวทางคือแนวทางพ่อใจดีเอามาฝากพี่ต้อนน้อง เนาะ อ่าพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันเนาะพี่น้อง อ่าพ่อใจดีก็บ่มีหยังมากมายพี่น้องจังใดก็ขอฝากพ่อใจดี Channel ทั้งช่องไว้นำแน่กันแล้วกันให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดี เพื่อพ่อใจดีสิมีกำลังใจสู่ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางมีเขามีหลุดบ่มีผู้ใดสามารถสิการันตีได้ว่ามาแน่นอนบ่มาแน่นอนพี่น้อง นะครับ เอาพี่น้องพ่อใจดีก็ บ่มีหยังมากมายพี่น้อง สำหรับลาวพัฒนาพ่อใจดีวันที่ยี่สิบสี่ขอให้พี่น้องปังๆเฮงๆรวยๆถูกหวยไป กับพ่อใจดีพร้อมกันพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ